เอ้ยเด้งแล้วเด้งแล้วนี่ไงเด้งแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นปะขึ้นมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะฮะเด้งแล้วนะครับผม เมื่อกี้เบิ้ลจากสามสิบกว่าหรือยี่สิบแปดแล้วมันก็เด้งสวนขึ้นมาเลยครับผมก็แสดงว่า double staff ติดนะครับผม ใครมีปัญหาเติมไอออนยากเราขอแนะนำร้านคุณเอ็มรับซื้อไอออนรับเติม Moonstone ขายของแค่ราคาดีถูกกว่าเติมเองหากใครสนใจกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยบอกว่ามาจาก Kamonway มีส่วนลดให้ด้วยสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเซต Sentimental Shadow นะครับผมหรือว่าเซต Regen Sp นั่นเองนะครับผมเป็นของใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม Ragnarok Landverse เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าไอเทมอันใหม่อันนี้เนี่ยมันดีคุ้มค่าเงินหรือเปล่านะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมในไข่ Elemental Score นะครับผมมันมี Shadow อันใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือ Set Sentimental นั่นเองนะครับผมซึ่งความสามารถของเซตนี้เนี่ยมันจะทำให้เรา Regen Sp ได้นะครับผมโดยเป็นแบบโอกาสติดนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูความสามารถของมันแล้วกันนะครับผมความสามารถของ Set Sentimental นะครับผมมันประกอบด้วยสามส่วนนะครับก็คือตัวอาวุธตัว Shadow Pendant ก็คือประดับซ้ายขวานะครับผมเดี๋ยวดูความสามารถของตัวมือก่อนละกันนะครับผมตัวมือเนี่ย Max เอส พี เพิ่มขึ้นสิบหน่วยนะครับผมและทุกๆสองอัปเกรดเพิ่มขึ้นอีกสิบห้าหน่วยนะครับอย่างของผมเนี่ยบวกเจ็ดใช่ไหมมันก็จะได้ เอส พี เพิ่มขึ้นสี่สิบห้าหน่วยนะครับก็เป็นเซตที่เพิ่ม Max เอส พี ค่อนข้างเยอะนะ เอาจริงๆแค่ตัว Shadow เองอะมองก็ชอบแล้วนะครับผม ตีบวกและเพิ่ม Max เอส พี เนี่ยอาชูล่าแรงขึ้นนะครับผมเมื่อสวมใส่ครบเซตนะครับสามชิ้นก็คือตัว World Point Shadow นะครับผมตัว Earring กับตัว Pendant นะครับก็คือประดับสองข้างแบบนี้นะฮะ นี่ครับผมอาวุธประดับสองข้างนะครับผมมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะฟื้นฟู เอส พี สิบ หน่วยต่อวินาทีเป็นระยะเวลาห้าวินาทีนะครับก็เรียกง่ายว่ามีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่คุณจะเด้ง เอส พี ขึ้นมาห้าสิบนะครับผมมันก็เด้งสิบ สิบ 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 สิบนะครับผมจนครบห้าสิบห้าวิแล้วก็หยุดใช่ไหมฮะ ซึ่งโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยเอาจริง สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ค่อนข้างบ่อยนะ ถ้าเทียบกับคนที่ตี เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ คือห้าครั้งต่อวิใช่ไหมครับ สองเปอร์เซ็นต์ นี่เรียกว่าถี่มากๆนะครับผม และยังไม่พอนะครับ ทุกๆสิบผลรวมของการอัปเกรดยกเซตนะครับผมก็คือสมมุติมันมีสามชิ้นนะครับผมคุณอาจจะตีสี่ สี่ แล้วก็สองนะครับผมเพื่อให้รวมกันเนี่ยผลรวมของสามชิ้นเนี่ยกลายเป็นบวกสิบนะครับจะเพิ่มโอกาสฟื้นฟูอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะกลายเป็นถ้าตีบวกสิบคุณจะได้เป็นโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะ regen เอส พี ห้าสิบนะครับผมอย่างผมเนี่ยตีบวกรวมกันก็คือยี่สิบนะครับก็คือเจ็ด เจ็ด หกนะครับก็สิบสี่บวกหก ยี่สิบใช่ไหมฮะ ก็จะกลายเป็นโอกาสติดการฟื้นฟูห้าสิบเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ นี้บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับผมเรียกว่าถี่มากๆนะฮะยังไม่พอนะครับผมถ้าผลรวมการอัปเกรด มากกว่า ยี่สิบห้า นะครับผมก็คือตั้งแต่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปอ่ะแต่ว่า ยี่สิบห้า เนี่ยก็ตียากหน่อยก็อาจจะเป็นแบบ แปดแปดเก้า อะไรอย่างนี้นะครับผมโหบอกเลยตีโคตรยากนะครับผม Shadow แปดแปดเก้า เนี่ยนะฮะคุณจะฟื้น เอส พี เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ต่อวินาทีเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับผมหมายความว่าถ้าคุณตีผลรวมนะครับผมทั้งหมดเนี่ยได้เกิน ยี่สิบห้า เมื่อไหร่เนี่ยจาก regen สิบ นะครับคุณจะกลายเป็น regen ยี่สิบ และกลายเป็น ยี่สิบ วินาทีด้วยหมายความว่าคุณจะได้ เอส พี คืนมา สี่ร้อย หน่วยนะครับผมบอกเลยว่า regen โคตรเข้มนะครับผม regen แบบเข้มจัดๆเลยอะนะฮะอ่าแล้วก็ตัว Earring นะครับผม Earring เนี่ย Attack เพิ่ม ห้า หน่วยนะครับ Max เอส พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่ง ทุกๆสองอัปเกรด Max เอส พี เพิ่มขึ้นอีก ห้า นะฮะแล้วก็ตัว Pendant นะครับผม Attack เพิ่ม ห้า หน่วย เอส พี Regen เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วทุกๆสามอัปเกรดเนี่ย เอส พี Regen เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝั่งขวานี้นะครับก็เป็น Regen ใช่ไหมฝั่งนี้เป็น Max เอส พี นะครับผมตัวนี้เป็นโอกาสติดนะครับผมหลักๆเนี่ยแนะนำว่าใส่ สาม ชิ้นนะครับอย่างน้อยเอาบวกสิบนะครับผมโอกาสติด สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ เอส พี คืนมา ห้าสิบ หน่วยนะครับผมอ่ะถามว่า เอส พี เนี่ยมัน regen ดีแค่ไหนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมกลับไปลองให้นะฮะอ่ะตอนนี้ Max เอส พี ของผมคือ สี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้มันอ่าเบิ้ลนะครับผมเบิ้ลเสาไปเนี่ยเนี่ยเบิ้ลเสาไปจน เอส พี หมดนะครับผมอ่าเบิ้ลไปก่อนเอา Asgard Blessing ถอดออกด้วยนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวรอรอ เอส พี หมดนะครับผมเพราะว่าทำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทำน้ำหนักเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็คือมันจะไม่ regen ปกติแล้วนะฮะอ่าโอเคอันนี้คือ เอส พี หมดแล้วนะครับผม เอส พี เนี่ยเหลืออยู่ เจ็ด หน่วยใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันนะครับผมจาก เอส พี เจ็ด หน่วยเนี่ยให้กลายเป็น สี่ร้อยสี่สิบสี่ ก็คือ เอส พี เต็มหลอดเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนะครับผมอ่ะยิงไปนะครับผมอ่ะกดเลยนะครับนี่แหละใช้ฟีเจอร์ clock ในเครื่องคอมได้แหละนะครับผม basic ที่สุดแล้วนะฮะนี่ เอส พี เด้งขึ้นมาแล้วนะครับผมเห็นไหมหกสิบ เจ็ดสิบนะครับผมมันเด้งทีละสิบอะนะครับทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับผมเมื่อคุณยิงนะฮะนี่ยิงไปครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้สิบแปดวินาทีแล้วนะครับผมเด้งขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะฮะอันนี้คือ เอฟ พี ดี แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคิดสภาพคน เอฟ พี ดี แบบสูงๆนี่นะผม เอฟ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยแล้วซอยรัวๆนี่เด้งกันรัวๆเลยนะครับอ่าตอนนี้ เอส พี มาถึงครึ่งหลอดแล้วนะครับผมใช้เวลาไปสามสิบห้าวินาทีนะฮะนี่ปึ๊บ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 สองร้อยสี่สิบนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอมันติดก่อนนะครับผมอันนี้อันนี้คือยังไม่ติดนะ เอส พี นิ่งๆนี่คือมันยังไม่ติดนะครับผมแต่มันไม่มีเอฟเฟกต์บอกนะว่าเอ้ย เอส พี ติดแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะหนึ่งนาทีผ่านไปนะฮะยิงยิงยิงเข้าไปนะครับอ่ะนี่อันนี้ติดเพิ่มแล้วนะครับ เอส พี เริ่มเด้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับนี่สองร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบนะฮะ สามร้อยสี่สิบ นะครับผมอ่ะแล้วก็รอมันติดก่อนนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้หนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะครับผม เอส พี นี่เกือบเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ เอส พี สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วขาดอีกประมาณเจ็ดสิบหน่วยนะครับผม สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับผมอ่ะ ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับผมหนึ่งนาทีสี่สิบหกวินาทีนะครับผมในการทำให้ เอส พี เต็มหลอดจากการตีธรรมดานะครับผมด้วยโอกาสติด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมของการรวมของการบวกรวมยี่สิบของเซต Sentimental นะครับผมอันนี้คือการยิงธรรมดานะครับผมต่อมาหลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับผมว่าเอ้ยพี่ครับแล้วถ้าใช้ skill ล่ะครับมันจะดูด เอส พี ไหมเมื่อกี้การยิงธรรมดานะครับผมมันติด Regen เอส พี อยู่แล้วนะครับผมก็โอกาสติด สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะยิ่งยิงเร็วยิ่งติดง่ายนะครับผม หลายๆคนจะสงสัยว่าอ่าแล้วถ้าใช้ skill ล่ะครับอย่าง Double Staff เนี่ยมันจะเด้ง เอส พี ไหมนะฮะ เราก็เลยลองให้ดูนะครับตอนนี้ เอส พี สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ทำการ double ไป ปึ๊บปึ๊บ อ่ะแล้วก็รอดูว่า เอส พี มันจะเด้งไหมนะครับผม เบิ้ลไปปึ๊บปึ๊บสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสี่สิบสองนะฮะ สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมอันนี้ต้องค่อยๆดูนะเบิ้ลก่อนแล้วก็ดูว่า เอส พี มันเด้งรีขึ้นมาไหมนะครับผมเพราะว่าเราทำน้ำหนักอยู่แล้วไงนะครับถ้าเด้งขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าติดนะครับผมเราจะไม่โจมตีธรรมดานะครับ อันนี้สองร้อยเก้าสิบแปดนะฮะ สองร้อยแปดสิบเจ็ดยังไม่เด้งยังไม่เด้งแสดงว่ายังไม่ติดนะครับผมสี่เปอร์เซ็นต์ของเรายังต้องลุ้นอยู่นะฮะ สองหกห้านะครับ สองห้าสี่ สองสี่สองสี่สามนะครับผมสองสามสองนะครับเดี๋ยวเราเบิ้ลให้มันเร็วขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วกันนะฮะมันไม่มีเอฟเฟกต์บอกเลยว่ามันติดแล้วนะครับก็เลยต้องรอดู เอส พี เอาเองนะครับผมว่ามันจะติดเมื่อไหร่นะฮะ สองหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งหกหก หนึ่งห้าห้า หนึ่งสี่สี่หนึ่งสามสามหนึ่งสองสองนะฮะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหลือร้อยเดียวแล้วนะครับแปดสิบเก้าเจ็ดสิบแปดนะฮะ หกสิบเจ็ด มันจะไม่ติดสี่เปอร์เซ็นต์ทีใช่ไหมเนี่ย
สามสิบสอง ยี่สิบสาม เอ้ยเด้งแล้วเด้งแล้วนี่ไงเด้งแล้วเนี่ยเห็นปะ เห็นปะขึ้นมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะฮะ เอ้ยเด้งแล้วนะครับผม เมื่อกี้เบิ้ลจากสามสิบกว่าหรือยี่สิบแปดแล้วมันก็เด้งสวนขึ้นมาเลยครับผมก็แสดงว่า Double Staff ติดนะครับผม พวกสาย skill ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Double Staff Sonic Bow Chain Combo นู่นนี่นั่นนะครับผมที่คุณเป็น skill กายภาพนะครับผมคุณสามารถใช้ combo เซตนี้ได้นะครับ Sentimental นะครับผมติดนะครับผมโอ้สบายเลยงานนี้นะครับผมบอกเลยว่า เอส พี เหลือๆนะครับโดยเฉพาะพวก Crusader Holy Cross อะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้ เอ พี หนักๆหน่อยอ่ะผมว่าอันนี้เนี่ยสบายนะครับผม แต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าโอกาส skill เนี่ยเราไม่ได้ skill ถี่นักหรอกนะครับผมดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าใครจะใช้เซตนี้นะคุณเปิดตีธรรมดาไว้ด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมลองเปิด อ่าตีธรรมดาไว้แล้วกันนะครับผมอ่าเปิดตีปกติใช่ไหมแล้วก็ให้มันบอทนะครับผมมันเริ่มยิงนะครับผมอ่ะยิงเข้าไปนะครับผมปึ๊บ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  อ่าเห็นไหม เอช พี มันก็เริ่มเด้งนะครับแต่พอเด้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะ double เลยไงนะครับผมดังนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าเราเปิดบอทเนี่ย Improve Consent มันก็จะไม่กดก็ได้นะครับผมเพราะว่า เอช พี มันหมดไง เพราะว่า เอช พี เด้งขึ้นมาสิบหน่วยปุ๊บพี่แกเบิ้ลทิ้งทันทีนะครับผม ดังนั้นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับผมที่เราไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่นะครับผมนั่นก็คือ การโจมตีเมื่อ เอช พี ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดนะฮะมันถึงจะหยุดนะครับผมอ่ะสมมุติผมเซตไว้ให้ที่ สิบเดี๋ยวนะ Improve Consent เท่าไหร่นะเจ็ดสิบอ่ะแสดงว่าต้องเซต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลองดูนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงยิงยิงนะครับผมยิงเรามันติดนะฮะ อ่ะเด้งแล้วเด้งแล้วนะครับผมเจ็ดสิบหก แปดสิบนะครับผม อ่ะใช้ Improve Consent นะครับผมแล้วก็กลับมาเด้งต่อนะฮะเพราะว่าติด regen อีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่าแปดสิบนะครับผม ปึ๊บแล้วมันก็เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนะฮะเบิ้ลพอ เอช พี เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ้ลพอ เอช พี เกิน ยี่สิบเปอร์นะฮะอ่ะแล้วก็ต้องรอยิงให้มันติดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็เอาแบบตรงๆเลยนะเท่าที่ผมคิดนะครับผม Shadow เนี้ยถ้าคุณเป็นสายอาชีพที่ไม่ต้องใช้ skill buff นะครับผมอย่างเช่น เป็นแอส Sonic Bow อย่างเงี้ยคุณไม่ต้องมี skill buff เลยดังนั้นเนี่ยคุณจะไม่ต้องเปิดไอ้พวกการโจมตีที่ต่ำกว่า เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะหยุดตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนั้นอ่ะจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นพวกที่ต้องใช้ skill buff เช่นอ่ะ Hunter อย่างเงี้ยมี Improve Consent ใช่ไหมต้องมี เอช พี เจ็ดสิบหน่วยเพื่อไปกด skill นะครับหรือ Crusader ซึ่งบังคับกด Spear Quicken อย่างเงี้ย อาจจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ช่วย regen ได้นะแต่บางทีเนี่ยคุณก็อาจจะมีจังหวะที่มัน เอช พี ไม่พอใช้บ้างนะครับผมเพราะว่า มันต้องไปกด buff ไงแต่ถ้าคุณเป็นสายที่มันแบบ ใช้ skill ให้หมดหลอดก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยมี เอช พี ขึ้นมาก็ใช้ไม่มี เอช พี ก็ไม่ใช้อย่างเงี้ยนะครับผมอย่างเช่น Air Sonic Bow อย่างเงี้ยอันนั้นน่ะน่าจะใช้ประสิทธิภาพได้เต็มที่มากกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องเปิด หยุดใช้ skill เมื่อ เอช พี ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ไอการโจมตีที่ เอช พี ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะเออเออใช่ไหม คือถ้า เอช พี คุณต่ำเมื่อไหร่มันจะเริ่มเออทันทีนะครับผมแต่ยังไงก็ถือว่าเป็น Shadow ที่เหมาะสำหรับสาย skill นะครับผมโดยเฉพาะพวกสายตีเร็วทั้งหลายนะครับ ขอแค่เป็นกายภาพตีเร็วอ่ะนะครับจะดีมากๆเลยนะครับ เออไม่งั้นอีกทางก็คือช่างมันนะครับผมอย่างฮันเบิลเนี่ยไม่ต้อง buff นะครับผมยิงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เอช พี มีก็ยิงนะครับ เอช พี ไม่มีก็ไม่ต้องกด buff Improve Consent นะครับผมก็ยิงทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวพอ level up เดี๋ยวบอทมันก็กด Improve Consent เองแหละนะครับผมซึ่งระหว่างทางเราเนี่ยเราก็เบิ้ลทิ้งเบิ้ลขว้างไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับผมเห็นปะ เนี่ยพอ เอช พี มันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็เอาไปเบิ้ลทิ้งซะนะครับผมดังนั้นนะครับผมไอตัว Sentimental Shadow เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการ Regen เอช พี นะครับผมมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณแบบมี เอช พี เหลือกินเหลือใช้อะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็ช่วยให้คุณ Regen เอช พี ได้บ้างนะครับผม แบบตีๆไปมี เอช พี กลับมาใช้งานนะฮะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไปเสริมกับพวกของดูด เอช พี อื่นๆ เช่นพวกคอร์สหลังคอร์สหัว upper อะไรพวกนี้ที่มันมีดูด เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม คือเราก็ไม่เราก็ได้ลุ้นสองทางไงได้ดูด เอช พี เปอร์เซ็นต์กับได้ดูด regen เป็นหน่วยแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าดีมากนะครับ คือถ้าได้แบบ แหม่ออฟ ถ้าได้แบบบวกยี่สิบนะ ถ้าได้แบบรวมบวกยี่สิบห้านะบอกเลยว่าโอ้โหเด้งสี่ร้อยเปอร์เนี่ยเหลือๆนะครับผม <laughs> เรียกว่าเหลือๆของจริงอ่ะนะฮะ แล้วแบบดูดิครับเด้งสี่สิบ ขนาดเด้งห้าสิบมันยังพอมี เอส พี ใช้เล่นเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเด้งสี่ร้อยขนาดนี้นี่คือแบบโอ้โหเบิ้ลยับยับอ่ะนะฮะแปดแปดเก้านะครับผม <laughs> ใครไหวก็ไปก่อนนะครับผมผมไหวแค่นี้นะครับแค่นี้ก็หนักแล้วนะครับผม อ๋อแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าคุณจะเล่นสาย skill แบบนี้แนะนำว่าพยายามหาของเพิ่ม Max เอส พี เข้าไปเยอะๆนะครับผมอย่างพวกการ์ดฝากสมุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจริงๆเนี่ยมีใบหนึ่งที่ค่อนข้างเพิ่ม Max เอส พี ได้เยอะมากครับก็คือไฟล็อกโซเดอร์นะครับผมไอตัวเนี้ยทหารถือปืนของอามาสึเนี่ยนะครับมันเพิ่ม Max เอส พี ใบเดียวนะยี่สิบห้าหน่วยนะครับผมถ้าเป็นใบอื่นเนี่ยมันจะเพิ่มแค่ Max เอส พี ห้าหน่วยแค่นั้นเอง อันนี้ผมซื้อมาให้ออนนะครับผมได้ Max เอส พี ยังยี่สิบห้าหน่วยโคตรคุ้มนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการเล่นสาย skill ในอนาคตนะฮะ ก็ซื้ออันเนี้ยมาฝากสมุดนะครับผมการ์ดอื่นๆที่ฝากสมุดห้าใบอ่ะถึงจะได้ใบนี้ใบหนึ่งอ่ะนะครับแถมอันนี้ได้ทั้ง เอช พี เอส พี ด้วยคุ้มคุ้มมากห้าไอออนเนี่ยนะครับก็ลองหามาใช้กันดูแล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเต่าหินนะครับลดการใช้ เอช พี ลงหนึ่งหน่วยนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็สรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าใครงบน้อยๆนะครับผมแนะนำว่าเอาตีบวกรวมกันให้ได้สิบก็พอแล้วนะครับผมโอกาสติด สามเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันก็ค่อนข้างใช้ได้ดีมากระดับหนึ่งแล้วนะ ไม่ต้องถึงกับตีแบบยี่สิบแบบผมก็ได้นะครับผมกว่าจะได้ยี่สิบอันนี้มานี่เจ็บแล้วเจ็บอีกนะครับไปดูใน stream ได้นะครับผม อย่างหนักนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็น Shadow อันนึงที่ควรมีนะสำหรับสาย skill นะครับผมก็ลองหามาใช้ดูแล้วกันถ้าราคาไม่แพงนะฮะ ของดีๆอย่างนี้ของดีๆอย่างนี้นะครับผมมันต้องเก็บนะฮะ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ